TPchannel Podcast.
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อ พัลลภา เขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ ภาษาและวรรณกรรม พี่จันดารัตน์ชูทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จันคะ
สวัสดีค่ะน้องอ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาไปพูดคุยเรื่องราวของวันวานกันเช่นเคย แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังท่านไหนที่ติดตามกันเป็นประจำก็จะรู้ว่าเราก็ว่ากันในเรื่องราวของของกินเนาะที่มาที่ไปในเรื่องของจานนี้มีที่มาต่างๆ แล้วก็ค้างกันไว้ด้วยกับเรื่องราวของการหุงข้าว แต่ว่าช่วงนี้เราจะขอคั่นช่วงกันสักนิดนึงใช่ไหมคะพี่จันคะ
ใช่ค่ะก็คุยกับน้องอ๋อว่าเออจริงๆเนี่ยเราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวในตำนานความเชื่อพงศาวดารประวัติศาสตร์ต่างๆดีไหมนะคะเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยแล้วก็ประเทศเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเพิ่งประสบเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหวกันมาแล้วทีเนี้ยเรื่องนี้ในอดีตในวันวานน่ะคนแต่ก่อนเขามีแนวคิดยังไงแล้วก็ปรากฏบันทึกหลักฐานเนี่ยอย่างไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ
น่าสนใจก็คิดว่าน่าจะคุยกันได้หลายตอนอยู่นะคะพอพอจะจัดเป็นซีรีส์สั้นๆได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงนะคะ มาลองดูซิว่าเรื่องราวเหล่านี้ถ้าเราย้อนกลับไปในวันวานจะเป็นยังไงกันบ้าง เราจะเริ่มต้นกับเรื่องราวชุดนี้ยังไงบ้างคะพี่จันคะ
ค่ะเอาของไทยก่อนดีนะคะคือเอาอย่างนี้เรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยในในแง่ของคนโบราณคนสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะใครก็ตามเนี่ยเราอยู่ด้วยความไม่รู้แต่ว่าก็ต้องการที่จะตอบข้อสงสัยว่ามันเกิดขึ้นด้วยอะไรเพราะอะไรนะคะแต่ถ้าสมมติว่าจนจนหาสาเหตุหลักฐานได้เนี่ยก็จะเกิดเป็นวิชาขึ้นมาแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะเกิดเป็นนิทานปรัมปราตำนานความเชื่ออันเกี่ยวเนื่องด้วยเทพเจ้าหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็มีการจดบันทึกมีการเล่าถ่ายทอดกันมานะคะเพื่อจะตอบข้อสงสัยว่าเหตุนั้นเหตุนี้เกิดขึ้นด้วยอะไรนะคะเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยก็เป็นเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะคะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ถือว่าเป็นพิบัติภัยที่น่าจะทำความตื่นตระหนกให้กับผู้คนนะคะอย่างความสูญเสียเรื่องนี้ก็จะมีปรากฏเป็นนิทานตำนานความเชื่อเนี่ยทั่วโลกเลยนะคะพอไปดูเนี่ยโอ้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจหลายอย่างอย่างของไทยวันนี้เริ่มของไทยกันก่อนเวลาพูดถึงแผ่นดินไหวเนี่ยตอนคุณพัลลภาเด็กๆเนี่ยคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายน่าจะน่าจะอาจจะมีนิทานเล่าให้ฟังว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเพราะอะไรของคุณพัลลภาบ้านคุณพัลลภาว่ายังไงคะ
ค่ะ ก็จริงๆเคยได้ยินมาบ้างนะคะว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ปลาอานนท์พลิกตัวค่ะพี่จันคะ
ใช่ค่ะ ตอนเอ่อเด็กๆเนี่ย ปู่ย่าตายาย คุณพ่อคุณแม่มักจะเล่าให้ฟังว่าพอมีแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นเพราะปลาอานนท์พลิกตัวนะคะ ก็จะเป็นความเชื่อของคนไทยนะคะ ในนิทานปรัมปรา แล้วก็บอกว่าเพราะปลาอานนท์เนี่ยรองรับโลกของเราอยู่นะคะ คือโลกเนี่ยสมัยก่อนก็เชื่อกันว่าเป็นเป็นแบนมีสันฐานแบนนะคะ แล้วก็บอกว่าพระสุธาหนาแน่นเป็นแผ่นพื้นถึง สี่หมื่นสองแสน ทั่วแดนไตรที่ปรากฏในนิราศของสุนทรภู่ค่ะ แล้วก็บอกว่าในความเชื่อของคนไทยเนี่ยก็บอกว่ามีปลาอานนท์ที่รองรับโลกอยู่ พอเมื่อใดที่ปลาอานนท์พลิกตัวเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดแผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่นนะคะ ก็จะรู้กันอย่างเงี้ยทีนี้ก็ลองค้นดูว่าเออเรื่องของปลาอานนท์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็สนุกดีนะคะเพราะเรื่องปลาอานนท์เนี่ยจะมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์หลายฉบับเลยรวมทั้งในคัมภีร์โลกศาสตร์ด้วย
ค่ะ
จะพูดถึงแต่ว่าเป็นปลาขนาดใหญ่ชื่อปลาอานนท์นะคะ ที่เกิดมาตั้งแต่สมัยสร้างโลกใหม่ๆ มีขนาดยาวตั้งพันโยชน์ พันโยชน์นี่ขนาดเท่าไหน อธิบายให้ให้เข้าใจง่ายๆก็ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ก็ประมาณจากกรุงเทพไปกลับแม่ฮ่องสอน คือไปเที่ยวหนึ่งแปดร้อยกิโลเมตร แปดร้อยห้ากิโลเมตร กลับอีกแปดร้อยห้ากิโลเมตร ก็คือตัวปลาอานนท์เนี่ยยาวเท่ากับระยะทางจากกรุงเทพไปกลับแม่ฮ่องสอนนะคะ
โอ้ค่ะ
ตัวตัวตัวใหญ่มากนะคะ
ใช่
เอ่อก็จะเป็นปลาที่อยู่ในมหาสมุทรมหานาทีสีทันดรเนี่ยนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าในคัมภีร์ต่างๆเนี่ยไม่มีฉบับไหนเลยที่บอกว่าปลาอานนท์เนี่ยรองรับโลกอยู่ เพียงแต่บอกว่าเป็นปลาที่เกิดมาพร้อมกับการสร้างโลกใหม่ๆนะคะ แล้วก็หนุนโลกอยู่ มีปลาทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันนะคะ ก็คือปลาติมิ ปลาติมิงคละ ปลาติมิงปิงคละ ปลาอานนท์ ปลาติมิน ปลาอัจฉโรหะ แล้วก็ปลามหาติมินะคะ เหล่านี้ก็จะพูดถึงขนาดว่า ดิฉันเอาเอาของที่ท่านเสถียรโกเศศท่านสรุปไว้ดีกว่านะคะ ท่านเล่าเรื่องไตรภูมิไว้ คือท่านสรุปไว้เนี่ยสั้นกระชับบอกว่าปลาใหญ่เจ็ดตัวเนี่ยมีให้ชื่อครบทั้งเจ็ดตัวคือติรณะหนึ่งติติปิงคละหนึ่งติรปิงคละหนึ่งอานนท์หนึ่งวิระยะหนึ่งอัจฉนาโรหณะหนึ่งและมหามหาติมิหนึ่งจะเห็นว่าชื่อเนี่ยก็จะต่างกับช่วงแรกที่ดิฉันพูดไปแล้ว คือพอค้นในหนังสือหลายเล่มเนี่ยก็จะมีพิมพ์สลับกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้เอาโอเค เราก็ไม่ต้องไปจับอะไรมาก เอาเป็นว่ามีตัวหนึ่งที่เราสนใจคือปลาอานนท์ละนะคะ ปลาเหล่านี้ก็จะมีขนาดใหญ่มาก ตัวที่เล็กที่สุดเนี่ยยาวเจ็ดสิบห้าโยชน์ ตัวที่ใหญ่สุดเนี่ยยาว ห้าพัน โยชน์ ปลาอานนท์เนี่ยถือว่าเป็นขนาดกลางเพราะยาว หนึ่งพัน โยชน์ก็คือ หนึ่งพัน หกร้อย กิโลเมตรเนี่ยนะคะ เอ่อโดยปลาเหล่านี้แค่กระดิกหูคือสั่นหูนะคะหรือว่ากระดิกหางครั้งเดียวเนี่ยน้ำทะเลก็จะปั่นป่วนนะคะแล้วเป็นฟองเหมือนกับหม้อแกงเดือดเลยอ่ะฟองของทะเลที่ปั่นป่วนเนี่ย ยาวไกลไปถึงแปดร้อยโยชน์นะคะปลาอานนท์เนี่ยเขาเชื่อกันว่าหนุนชมพูทวีปหรือว่าโลกนี้อยู่ ซึ่งถ้าปลาเนี่ยกระดิกครีบนะคะทวีปก็ไหวนะคะเมรุไกรโยกยอดเพียงถอดถอนนะคะมัตตมิงกลิ้งเล่นชโลธรคงคาคลอนคลื่นคลั่งฝั่งสินทูนะคะเนี่ยนะคะก็จะเป็นชื่อของปลาแล้วก็บอกถึงว่ามันใหญ่มากขนาดแค่กระดิกหูหรือว่าตีหางเนี่ยก็จะเกิดการสะเทือนเลื่อนลั่น บางคัมภีร์จะบอกรายละเอียดเรื่องการที่แบบปลาขยับแล้วเกิดผลกระทบที่ละเอียดกว่านี้นะคะอย่างเช่นใน นิทานวรรคอภิสมัยสังยุตทุกขวรรคที่หกนิทานสูตรที่สิบนะคะก็จะบอกว่าปลาเหล่านี้นะคะบอกว่าเอ่อเมื่อกระดิกหูขวาน้ำในพื้นที่ตั้งห้าร้อยโยชน์ก็จะเคลื่อนไหวหูซ้ายหรือหางก็หัวเนี่ยกระดิกก็เหมือนกันถ้ากระดิกหูสองข้างฟาดหางเอียงหัวไปมานะคะบอกว่า น้ำเนี่ยที่คนเอาตั้งใส่ภาชนะที่อยู่ไกล เจ็ดร้อย แปดร้อย โยชน์เนี่ยก็จะกระเพื่อมนะคะเหมือนกับยกน้ำขึ้นตั้งบนเตา เนี่ยก็พูดถึงว่าเมื่อปลาปลาใหญ่เหล่าทั้งหลายเหล่านี้พอกระเพื่อมหรือว่าขยับตัวเพียงเล็กน้อยแค่กระดิกหูหรือกระดิกครีบหรือว่าสะบัดหางเนี่ยก็จะเกิด น้ำสะเทือนเลื่อนลั่นนะคะแต่ว่าไม่ได้มีคัมภีร์ฉบับใดเลยที่บอกว่าปลาอานนท์เนี่ยรองรับโลกทีนี้เรื่องของปลาอานนท์เนี่ยมีรายละเอียดเป็น อื่นๆอีกไหมที่ที่แบบว่าเอออยากจะรู้เรื่องของปลาอานนท์มากกว่านี้นะคะ
ค่ะ
ก็ไปดูก็จะปรากฏอยู่ใน มหาสุตตโสมชาดกนะคะอยู่ในอสีตินิบาตเป็นนิบาตชาดกนะคะ ลักษณะเป็นนิทานซ้อนนิทานลองนึกถึงภาพเรื่องของนิทานเวตาลที่แบบว่าพอนิทานเวตาลที่ท้าววิกรมาทิตไปเอาเวตาลมาเนี่ยเวตาลก็จะเริ่มเล่านิทานนะคะก็คือเป็นนิทานที่ซ้อนอยู่ในนิทานเรื่องเวตาล ในมหาสุตตโสมชาดกเนี่ยก็จะมีนิทานเรื่องปลาอานนท์ซ้อนอยู่ในนิทานเรื่องมหาสุตตโสมชาดกนะคะ ก่อนที่ไปที่ปลาอานนท์เนี่ยก็ต้องมาดูว่ามหาสุตตโสมชาดกเนี่ยมีเรื่องราวคือยังไงแล้วทำไมถึงยกเอาเรื่องปลาอานนท์มาเล่านะคะ
ค่ะ
ในมหาสุตตโสมชาดกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สมัยที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นเป็นสุตตโสมนะคะ เป็นโอรสของ พระราชาโกรพยะแห่งนครอินทปัตนะคะลูกชื่อสุตตโสมบอกว่าอ๋อมีพระพักตร์ดังดวงจันทร์มีนิสัยรักการศึกษาเจริญวัยออกไปศึกษาแน่นอนลูกกษัตริย์สมัยก่อนไปศึกษาที่เมืองตักกศิลาก็มีสิทธิ์ร่วมรุ่นเป็นโอรสกษัตริย์ร้อยเอ็ดพระนครนะคะ รวมทั้งจะมีตัวละครสำคัญอยู่หนึ่งตัวคือพรหมทัตกุมารนะคะซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้ากาสีแห่งกรุงพาราณสี สองคนนี้ก็ก็เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็เรียนกับ ราชบุตรอื่นๆในชมพูทวีปเนี่ยอีกร้อยเอ็ดองค์สุตโสมเนี่ยเรียนเก่งนะคะก็ถ้ายุคนี้ต้องบอกว่าเป็นติวเตอร์นะคะเป็นติวเตอร์ช่วยสอนให้พรหมทัตกุมารเนี่ยจะได้แบบเรียนไปทันการศึกษากันก็เลยพรหมทัตกุมารเนี่ยก็ถือว่าสุตโสมเนี่ยเป็นเป็นครูของตนเองคนหนึ่ง นะคะเพราะว่า ได้ได้สอนจนในที่สุดทั้งหมดเนี่ยก็เรียนจบนะคะก็เดินทางจากนครตักกศิลาเนี่ยกลับไปบ้านเมืองตัวเองก็เดินทางมาพร้อมกันแล้วก็พอถึงจุดที่ต้องแยกทางกันกลับไปเมืองใครเมืองมันเนี่ยสุตโสมเนี่ยเหมือนกับรู้รู้ว่าจะเกิดเหตุใหญ่ที่เมืองพาราณสีนะคะเป็นมหาภัยเลยล่ะเพราะว่าจะเกิดเพราะพรหมทัตกุมารก็เลยบอกกับกุมารทั้งหลายกับราชบุตรทั้งหลายว่า พอกลับไปเนี่ยถ้าได้ครองราชย์เนี่ยก็ขอให้รักษาศีลอย่าเบียดเบียนผู้ใดนะอ่าราชบุตรทั้งหลายก็รับคำแต่ปรากฏพรหมทัตเนี่ยเอ่อพรหมทัตกุมารพอครองราชย์เป็นพระเจ้าพรหมทัตปรากฏพระองค์ทรงโปรดการเสวยเนื้อมากนะคะเนื้อสัตว์ไม่ไม่เว้นเลยแม้แต่ว่าวันพระวันโกนกินเนื้อเสวยเนื้อทุกวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
วันหนึ่งคนเครื่องต้นนะต้นเครื่องคือคนครัวเนี่ยค่ะคนคนในวังเนี่ยเผลอสุนัขหลวงในพระราชวังเนี่ยมากินเนื้อที่เก็บไว้ถวายพระราชาจนหมด ต้นเครื่องก็แบบเออคนทำเครื่องต้นเนี่ยก็กลัวจะถูกลงโทษนะคะออกไปเที่ยวหาซื้อเนื้อทั่วเมืองหาไม่ได้ทำยังไงล่ะเดี๋ยวไม่มีเนื้อมาถวายพระราชาคือพระราชาเนี่ยต้องมีเมนูเนื้อทุกวันนะคะไม่งั้นไม่ได้ ก็ปรากฏว่า เข้าไปในป่าช้านะคะแล้วก็เอาเนื้อจากศพของคนที่เพิ่งเพิ่งเสียชีวิตเนี่ยมาปรุงเสวยปรากฏว่าพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยพอกินแล้วก็บอกว่าโอ้โหอร่อยบอกว่าเกิดอาการซาบซ่านไปทั้งสรีระนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ก็เรียกคนครัวมาถามว่าเนื้ออะไรอะไรทำไมมันอร่อยอย่างนี้
อืม
ก็ตอนแรกก็ไม่กล้าบอกก็ตรงคาดคั้นไปคาดคั้นมาก็เลยรับออกมาว่าเป็นเนื้อของคน พระราชาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เอาแบบเนี้ยมาให้ฉันเสวยทุกวันต้นเครื่องบอกว่าจะให้หาเนื้อจากที่ไหนก็บอกว่าเอาคนในในคุกที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเอามาวันละคนนะคะ
ค่ะ
ก็จนในที่สุดเนี่ยเสวยจนหมดเรือนจำ
อา
นะคะแต่ทำไงล่ะพระราชาก็ให้ต้นเครื่องเนี่ย เอาเอาถุงเงินเนี่ยนะคะถุงที่มีทรัพย์สินเงินทองเนี่ยไปทิ้งในในถนนในเมืองพอใครมามาเก็บเนี่ยก็ให้จับว่าเป็นโจรแล้วก็ฆ่าซะจากนั้นก็เอาเนื้อมาทำอาหารจนต่อมาเนี่ยคนในกรุงพาราณสีเนี่ยก็ไม่กล้าเลยไม่กล้าที่จะ คือเห็นทองตกอยู่ตรงหน้าก็ไม่มีใครกล้าเก็บนะคะเออทีนี้ทำยังไงล่ะ พระราชาก็เปลี่ยนใหม่บอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยถ้ามีใครออกมาเนี่ยไปไปดักแล้วก็ฆ่าจับมาใช่ไหม พอฆ่าเสร็จเนี่ยต้นเครื่องเนี่ยก็เอามา เอาเนื้อเฉพาะส่วนที่เสวยได้มาปรุงอาหารส่วนที่เป็นไม่ใช้เนี่ยก็เอาไปทิ้งในเมือง ชาวเมืองก็ตกใจกลัวเพราะว่าดูจากศพแล้วเนี่ย คือมีคนตายทุกวันแต่ดูจากศพเนี่ยไม่ได้ไม่น่าจะเป็นสัตว์ร้ายน่าจะเป็นคนที่ที่ฆ่าก็ไม่รู้ว่าใครนะคะชาวเมืองก็ไปร้องกับเสนาบดีนะคะเสนาบดีว่า
อืม
ให้ให้ให้ช่วยจับคนร้ายมาให้หน่อยนะคะเสนาบดีชื่อกาลหัตถีนะคะก็ให้เจ้าหน้าที่ไปดูแลในที่สุดก็จับได้ คนที่ถูกจับมาก็คือเจ้าเครื่องต้นคนนั้นนะคะคนที่ทำคนที่ทำเครื่องต้นคนนั้นเนี่ยพอจับได้เนี่ย ก็ ไต่สวนก็ยอมรับว่าเอาเนื้อเนี่ยมาให้พระราชาเสวยรุ่งขึ้นก็เลยเอานักโทษเนี่ยนะคะไปไปเข้าเฝ้าพระราชาท้าวพรหมทัตก็ยอมรับความจริงว่าเสวยจริงๆเสนาบดีก็เจรจาว่าขอขอให้ อะไรอะให้ให้ ให้เลิกเสวยเนื้อมนุษย์คือพระราชาเนี่ยยอมอย่างอื่นทุกอย่างแต่ว่าไม่ยอมเลิกเสวยเนื้อมนุษย์บอกเลิกไม่ได้ในที่สุดก็โดนขับออกจากเมืองก็ขอของติดตัวไปนะคะก็คือเครื่องปรุงอาหารคือขอดาบเล่มหนึ่งภาชนะต้มอาหารแล้วก็ไอ้เจ้าเครื่องต้นคนทำต้นเครื่องเนี่ยก็เดินทางไปด้วยเดินทางไประหว่างทางเนี่ยก็มีการ ฆ่าคนแล้วก็เอามาปรุงอาหารนะคะแล้วก็
ค่ะ
ท้าวพรหมทัตเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นโปริศาสนะคะโปริศาสเป็นนายโจรป่าก็จับคนมาฆ่ากิน
ค่ะ
จนในที่สุดเนี่ยคนก็ กลัวแล้วก็ไม่ไม่พยายามเดินทางออกไปบริษัทก็หาเนื้อคนมาทำอาหารกินไม่ได้ ในที่สุดบริษัท ก็เลยฆ่า คนทำเครื่องต้นน่ะนะคะพ่อครัวคนนั้นเนี่ยในวังนั้นเนี่ยแล้วก็ปรุงอาหารเสวยเอง หลังจากนั้นเนี่ยบริษัทก็กลายเป็นโจรเต็มขั้นแล้วเที่ยวไล่ล่าคนที่จะจับคนมากินครั้งหนึ่งก็เจอขบวนค้าขายของพราหมณ์คนหนึ่งนะคะกำลังที่จะเข้าไปทำร้ายเนี่ยปรากฏว่าโดนตอไม้ตำเท้าเกิดบาดแผลพราหมณ์คนนั้นที่ก็หนีไปได้บริษัทก็บนบวงกับพระไสยนะคะว่าถ้าแผลหายในเจ็ดวันเนี่ยจะถวายบัตรพลีด้วยการเอาเลือดคอจากกษัตริย์ร้อยเอ็ดพระองค์ในชมพูทวีปกษัตริย์ร้อยเอ็ดพระองค์เนี่ยก็น่าจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนแหละเพราะว่าไปเรียนพร้อมกันร้อยเอ็ดพระองค์แล้วทุกคนกลับไปก็ได้ไปครองราชย์ใช่ไหมคะปรากฏว่าแผลหายในเจ็ดวันจริงๆซึ่งจริงๆก็บอกว่าพระไสยเนี่ยไม่ได้รับบนบานเพราะวันนั้นพระไสยไม่อยู่พระไสยอาจจะไปเทวสมาคมที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
แต่บริษัทก็คิดว่าเป็นพระไสยก็เลยจัดการ ไปไล่ล่าตัวกษัตริย์ร้อยเอ็ดพระนครนะคะแต่ว่าไม่ได้ฆ่า คือเจาะพระหัตถ์แล้วก็ร้อยเชือกแขวนไว้ที่ต้นไทรเขาบอกว่าแค่สามวันเนี่ยก็จับกษัตริย์ได้ร้อยครบร้อยเอ็ดพระนครแล้วก็แขวนไว้ตามตามต้นไทรต้นไม้บอกว่าดูไกลๆเหมือนกับต้นหงอนไก่เอ้ดอกหงอนไก่ดูน่าสลดใจมากดีแล้วแบบน่ากลัวมากใช่ไหมคะ ระหว่างนั้นเนี่ยก็คือในกษัตริย์ร้อยเอ็ดพระนครเนี่ยยังเว้นไว้หนึ่งคนที่โปริสาทยังไม่ได้ไปไปจัดการก็คือสุตตโสมพระราชาสุตตโสมเพราะว่าเห็นว่าเป็นอาจารย์แต่ในที่สุดต้องเอาให้ครบร้อยเอ็ดสุตตโสมก็เดินทางมาพบนะคะดิฉันรวบรัดไปแล้วกันเดี๋ยวจะไม่ถึงปลาอานนท์สุตตโสมก็พยายามเกลี้ยกล่อมว่าให้ให้กลับตัวเป็นคนดีสุตตโสมเนี่ยยินยอมที่ที่จะให้โปริสาทฆ่าแต่ว่าตัวเองเนี่ยมีนัดกับพราหมณ์คนหนึ่งชื่อนันทะที่มาจากตักกศิลาที่จะมาท่องพระคาถาวิเศษชื่อสตารหา
ค่ะ
ถวายสุตตโสมก็บอกว่าขอไปฟังคาถาวิเศษสตารหานี่ก่อนได้ไหมเจ้าโจรเนี่ยนะคะโปริสาทเนี่ยก็บอกว่าไม่ยอมเดี๋ยวไม่กลับมาว่ายังไงสุตตโสมก็บอกว่าท่านลองนึกดูว่าเราเคยผิดคำสัตย์ไหมอันในที่สุดก็ยอมนะคะ
ค่ะ
พอไปฟังธรรมเสร็จกลับมาปุ๊บ ตัวโปริสาทเนี่ยก็แบบว่าทึ่งแล้วแบบว่าเออแล้วท่านไปฟังอะไรมาล่ะนะคะสุตตโสมก็เลยกล่าวคาถานั้นให้ฟังปรากฏว่าโปริสาทรู้สึกไพเราะจับใจแล้วก็แบบเหมือนจะกลับตนเป็นคนดีนะคะสุตตโสมก็สอนให้ให้เป็นคนดีทุกอย่างเนี่ยรับหมดยอมที่จะอยู่ในธรรมไม่ไม่ทำอยู่อย่างเดียวคืออดที่จะกินเนื้อไม่ได้นะคะ โปริสาทก็เลยเล่าเรื่องของปลาอานนท์ให้ฟังนั่นมาละเรื่องปลาอานนท์เอาเป็นว่าโปริสาทฟังแล้วเนี่ยก็กลับใจเป็นคนดี สุตตโสมก็เลยให้ปลดกษัตริย์ทั้งร้อยเอ็ดพระนครแล้วก็พาไปส่งคืนยังเมืองต่างๆรวมทั้งจะเอาโปริสาทเนี่ยกลับไปเป็นท้าวพรหมทัตแล้วก็ครองเมืองพาราณสีแต่พอไปถึงเมืองเนี่ยชาวเมืองไม่ต้อนรับนะคะไม่ต้อนรับก็สุตตโสมก็ต้องบอกว่าคนทุกคนต้องปฏิบัติหน้าที่ภรรยาต้องปฏิบัติหน้าที่ภรรยาบุตรต้องปฏิบัติหน้าที่พระราชาปฏิบัติหน้าที่ คือกล่าวคำสั่งสอนเสร็จในที่สุดเนี่ยท้าวพรหมทัตเนี่ยก็ได้ขึ้นครองราชย์แล้วก็เป็นพระราชาที่ดีทีนี้นิทานเรื่องปลาอานนท์เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ที่ทำให้บริษัทซึ่งคือเดิมคือท้าวพรหมทัตเนี่ยกลับใจ ก็คือเล่าว่ามีปลาอานนท์แล้วก็เป็นปลาใหญ่นะคะในในมหาสมุทรทีนี้พวกปลาเล็กปลาน้อยก็มาคุยกันว่าในบรรดาสัตว์จตุบททวิบาทเนี่ยเขาก็มีพระราชาของเขาสัตว์สี่เท้าเนี่ยก็มีไกรสรราชสีห์เป็นพระราชานกเนี่ยนะคะพวกพวกสองเท้าพวกทวิบาทเนี่ยก็มีพญาหงส์เป็นพระราชาแต่เราเนี่ยไม่มีพระราชาเลยอยากกระนั้นเลยเรายกให้ปลาอานนท์ขึ้นเป็นพระราชาของเราเถิดนะคะก็ประชุมกันก็ตกลงยกปลาอานนท์ขึ้นเป็นพระราชานะคะเอ่อแต่ละวันเนี่ยก็จะไปถวายคำนับปลาอานนท์ซึ่งในบรรดาปลาใหญ่ทั้งทั้งเจ็ดชนิดที่ได้เล่าชื่อไปตั้งแต่ตอนต้นรายการเนี่ยนะคะอาหารที่กินประจำเนี่ยก็คือสาหร่ายและก้อนหินนะคะก็ไม่ไม่ได้กินเนื้อสัตว์จนวันหนึ่งเนี่ยปลาอานนท์เนี่ยฮุบสาหร่ายไปปรากฏมีปลาตัวเล็กๆนะคะอยู่ในกอสาหร่ายก็โดนฮุบเข้าไปด้วยพอปลาอานนท์กินแล้วก็หืม อร่อยอ่ะแล้วแบบมันคืออะไรคะทำไมสาหร่ายวันนี้มันอร่อยอย่างนี้ก็ คายออกมาดูปรากฏว่าเห็นเป็นปลาพอพอเห็นอย่างนั้นก็แบบโอ้เรา ใช้ชีวิตยังไงเนี่ยพลาดของอร่อยมาตั้งนานทำยังไงจะได้กินปลาตั้ง ปลาอานนท์ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลย เอ่อพอมีปลามาถวายคำนับเนี่ยปลาตัวสุดท้ายที่ที่มาถวายคำนับปลาอานนท์ก็จะฮุบกินไปซะนะคะเช้าหนเย็นหนเนี่ย
ค่ะ อา
จนปลาก็ร่อยหรอลงไปทุกทีทุกทีพวกบรรดาปลาเล็กปลาน้อยก็ถามกันว่าเออใครเห็นปลาตัวนั้นบ้างหายไปใครเห็นคนนี้บ้างเออปลาตัวนี้บ้างหายไปก็ถามไถ่กันว่าปลาหายลงไปทุกวัน เจอก็ไม่ได้ข้อสรุปจนมีปลาที่มีปัญญาตัวหนึ่งก็บอกว่าสงสัยพญาปลาอานนท์นะคะก็ไปสืบข้อความโดยการที่ไปแอบอยู่ข้างหูปลาอานนท์นะคะ จนวันหนึ่งจนเอ่อมีถึงเวลาที่บรรดาปลาเล็กปลาน้อยมาถวายคำนับปลาอานนท์เช้าเย็นเนี่ยปลาอานนท์ก็รอจนปลาตัวสุดท้ายเข้ามาตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้ายเนี่ยแล้วก็ฮุบกินขึ้นไปเจ้าปลาที่มีปัญญาตัวนั้นเห็นแล้วก็เลยรู้นะคะก็เลยไปเล่าให้บรรดา ปลาต่างๆฟังปลาต่างๆเหล่านั้นก็ตกใจตั้งแต่นั้นมาก็ ไม่ใช่แค่ไม่มาเฝ้าปลาอานนท์อีกแต่ว่าหนีกระเจิดกระเจิงไปจากทะเลตรงนั้นเลยนะคะเพราะว่ากลัวว่าจะต้องถูกกินปลาอานนท์ก็แบบเดือดร้อนสิไม่มีอาหารคือถึงจะปกติของตัวเองเนี่ยจะกินสาหร่ายแล้วก็หินเนี่ยแต่ว่าเคยกินปลามาแล้วเนื้อปลามาแล้วนะคะก็ทำยังไงดี
ค่ะ อืม
ก็เที่ยวตามหานะคะตามหาไปจนทั่วไม่เจอจนไปถึงเกาะแห่งหนึ่งนะคะบางตำราก็บอกเป็นเขาพระสุเมรุเพราะว่าเราดูในในภาพเนี่ยเราจะเห็น รูปปลาอานนท์โอบรอบเขาพระสุเมรุแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ตีความเพราะบอกว่าปลาอานนท์เนี่ยบางรูปก็จะวาดให้ให้รองหลักโลกอยู่ใช่ไหมคะอ่ะเนี่ยเขาพระสุเมรุเป็นหลักโลกเอาเป็นว่า บางตำราก็บอกว่าเป็นเกาะที่อยู่กลางมหาสมุทรเป็นเกาะขนาดใหญ่ปลาอานนท์ก็คิดว่าเจ้าปลาพวกนี้มันต้องมาหลบอยู่ที่ เกาะนี้แน่ๆเลยนะคะก็ว่ายวนรอบเกาะก็คิดว่าในขณะที่เราว่ายข้างนี้มันต้องหนีไปข้างนู้นแน่เลยนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ว่าพอเราว่ายไปถึงข้างนู้นมันต้องหนีกลับมาข้างนี้แน่เลยนะคะก็เลยทำยังไงดีก็เลยว่ายล้อมโอบกระชับเกาะค่อยๆโอบเข้ามานะคะลองนึกถึงวงกลมที่ค่อยๆโอบโอบเข้ามาแล้วก็ว่ายวนรอบเกาะ พอวนรอบเกาะสิ่งที่เกิดขึ้นพอค่อยๆกระชับวงเข้าเนี่ย หัวกับหางมันก็ทันกันนึกออกไหมคะเป็นวงกลมแล้ว
ค่ะ
พอพอเห็นหางแล้วก็โกรธขึ้นมาว่ามันต้องเป็นดูซิไอ้เจ้าปลาพวกนี้มันเอาหางมันมาล่อเรา นะคะก็ว่ายไล่ไล่ไล่หางตัวเองจนในที่สุดก็ขาดแล้วก็งับหางตัวเองขาดไปห้าสิบโยชน์ นะคะในที่สุดก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถึงแก่ความตายเลือดบอกว่าท้องทะเลเนี่ยก็แดงฉานไปเลือดเลือดของปลาอานนท์นะคะก็เนี่ยเป็นภัยพิบัติของปลาอานนท์ที่เอ่อกินเนื้อพวกพ้องเดียวกันกินเนื้อสัตว์นะคะก็เลยทำให้เกิด อันตรายถึงตัวเองงับหางตัวเองแล้วก็เสียชีวิตไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของปลาอานนท์ที่ปรากฏอยู่ในสุตตโสมชาดกเป็นนิทานที่เล่าให้ฟังแล้วก็สุตตโสมเอามาเล่าให้ท้าวพรหมทัตนะคะฟัง ในเรื่องของปลาอานนท์ที่รองรับโลกเนี่ยน่าจะเป็นความรู้ ความรู้ทั่วไปที่คนไทยเนี่ยน่าจะรู้เพราะว่าก็จะมีปรากฏอยู่ในวรรณคดีหลายเรื่องนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าดูในประวัติของสุนทรภู่
อา
ก็จะเล่าถึงตอนที่ทรงพระราชนิพนธ์รามเกียรติ์ตอนศึกสิบขุนสิบรถนะคะรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงพระราชนิพนธ์บทชมรถทศกัณฐ์ไว้ว่า รถที่นั่งบุษบกบัลลังก์ตั้งตระหง่าน กว้างยาวใหญ่เท่าเขาจักรวาลยอดเยี่ยมเทียมวิมานเมืองแมนดุมวงกงหันเป็นควันคว้างเทียมสิงวิ่งวางข้างละแสนสารถีขี่ขับเข้าดงแดนพื้นแผ่นดินกระเด็นไปเป็นจูนแบบโอ้โหใหญ่มากเทียมสิงข้างละแสนเทียมสิงสองแสนตัวปรากฏว่าพอมาถึงตอนนี้ท่านไปต่อไม่ได้พระพระราชนิพนธ์ต่อไม่ได้ก็มีรับสั่งให้สุนทรภู่ต่อนะคะสุนทรภู่ก็แต่งต่อว่านาทีตีฟองนองระลอกคลื่นกระชอกกระฉ่อนชนข้นขุ่นเขาพระเมรุเอ็นเอียงอ่อนละมุนอนนหนุนดินดานสถานสะเทือนนะคะแบบว่าโอ้โหมันใหญ่ขนาดที่แค่แล่นผ่านทะเลเนี่ยกระเทือนไปถึงปลาอานนท์ที่ลองอยู่ข้างใต้โลกเลยอันนี้ก็แปลว่าเป็นความรู้ทั่วไปที่ที่คนไทยเนี่ยน่าจะรับรู้กันนะคะพอมาดูในในวรรณคดีเรื่องอื่นในพระอภัยมณีของสุนทรภู่อีกเหมือนกันปรากฏในบทอัศจรรย์ค่ะ
ค่ะ
ของศรีสุวรรณกับนางเกศรานะคะบอกว่าดังกำลังมังกรสำแดงฤทธิ์ให้มืดมิดกลางทะเลแลเวหาลงเล่นน้ำดำดึ่งถึงสุธา สถานกระทั่งหลังปลาอานนท์นอนปลากระดิกพลิกครีบทวีปไหวเมรุไกรโยกยอดกระถอดถอนมัตติมิงกลิ้งเล่นชโลธรคงคาครอนคลื่นคลั่งฝั่งสินทูนะคะอันนี้ก็โอ้บรรยายฉากบทอัศจรรย์ไว้แบบมหัศจรรย์มากแต่ว่า ความเปรียบเนี่ยคือถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะอ่านได้อารมณ์นึงเด็กก็จะอ่านได้อารมณ์นึงนะคะแต่ว่าการที่เอาปลาอานนท์นะคะปลามัตติมิงเนี่ยที่เป็นปลาใหญ่ด้วยกันเนี่ยมาบรรยายแปลว่าเป็นองค์ความรู้ที่คนไทยทั่วไปชาวบ้านเนี่ยน่าจะเข้าถึงแล้วก็รู้ดีอาจจะฟังในนิยายปรัมปราอะไรนะคะก็เลยเป็นเป็นเรื่องที่คนไทยรู้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อเรื่องปลาอานนท์พลิกตัวจึงทำให้เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยก็เลยเป็นความเชื่อที่ถือว่าความเชื่อเดิมของคนไทยที่แพร่หลายในสมัยก่อนค่ะ
ค่ะ และนี่คือเรื่องราวของปลาอานนท์นะคะ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ซึ่งต้องขอบคุณทางด้านของพี่จารย์ดาวรัตน์ชูทรัพย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ ภาษาและวรรณกรรม ที่นำข้อมูลดีๆมาฝากเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะพี่จันคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel Podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ